เชลซียืนยันการย้ายตัวอันเซลมิโนจากโบคาจูเนียร์ส อารอน อันเซลมิโนจะกลับมาให้โบคาจูเนียร์สแบบยืมตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า หลังจากย้ายจากลีกอาร์เจนตินาไปเชลซี เชลซียืนยันการเซ็นสัญญากับเอรอน อันเซลมิโนกองหลังวัย สิบเก้า ปีจากโบคาจูเนียร์สด้วยค่าตัว สิบห้าจุดหก ล้านปอนด์ อันเซลมิโนซึ่งลงสนามให้กับโบคาไป สิบ นัดในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วได้เซ็นสัญญาระยะเวลา เจ็ด ปีแต่จะกลับไปลีกอาร์เจนตินาแบบยืมตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กองหลังตัวกลางทำประตูได้หนึ่งประตูในชัยชนะโคปาซูดาเมริกาหนาเหือตรินิเดนเซ่ในเดือนเมษายนแต่ต้องดิ้นรนตลอดทั้งปีด้วยอาการบาดเจ็บ อันเซลมิโนกลายเป็นนักเตะวัยรุ่นรายที่สี่ของเชลซีในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะนี้ต่อจากมาร์กุย สิบแปด ปี คาเล็บไวลี่ สิบเก้า ปี และโอมารีเคลลีแมน สิบเก้า ปี เชลซีมีความยินดีที่จะประกาศการเซ็นสัญญากับอารอน อันเซลมิโนกองหลังโบคาจูเนียร์สที่จะใช้งานแบบยืมตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตอนนี้เอนโซ มาเรสกาต้อนรับแปดหน้าใหม่ผ่านประตูสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยที่ซามูโอโมโรเดียนของแอตเลติโกมาดริดก็เชื่อมโยงกับการย้ายไปยังเดอะบลูด้วย เชลซีสรุปการเตรียมตัวปรีซีซั่นสุดสัปดาห์นี้ในเกม ดับเบิลยู หก กับอินเตอร์ก่อนที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก